น้องใจเป็นผู้หญิงได้แล้ว มันสวยเกินกว่าจะชอบผู้หญิง คอมเมนต์เนี้ยตอนแรกอ่ะอีฟว่าจะปล่อยผ่านไปแล้ว แต่ว่าเห็นพี่เขาอะมาคอมเมนต์แบบเดิมอย่างเงี้ยประมาณ 4-5 ครั้งแล้ว ก็เลยคิดว่าอ่ะปรับทัศนคติกันหน่อยละกัน เพราะว่าเผื่อหลายๆคนอ่ะยังเข้าใจผิดๆแบบนี้อยู่นะคะ ประเด็นแรกที่บอกว่าเป็นผู้หญิงได้แล้ว เป็นผู้หญิงอยู่ค่ะพี่ ตอนนี้หนูเป็นผู้หญิงเลย แบบเพศกำเนิดอะก็คือผู้หญิงเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยความรู้สึกตัวเองอะก็คือเป็นผู้หญิงค่ะพี่ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอย่างอื่น <laughs> รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงค่ะ แค่ชอบผู้หญิงแค่นั้น แล้วประเด็นต่อมาที่อยากจะพูดคือการที่เราไปบอกว่า แกควรเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรอะอย่างเนี้ย เป็นผู้หญิงได้แล้ว ไม่ต้องสั่งว่าเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรได้แล้ว การที่เราไปบอกคนอื่นว่าควรเป็นหรือไม่ควรเป็นอะไร มันแสดงถึงการที่เราไม่ได้ respect เขาในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ไม่ได้เคารพในความเป็นตัวตนของเขาอะแล้วการคอมเมนต์แบบเนี้ยมันหมายถึงว่าคุณอาจจะมองเห็นว่าเรื่องที่ผู้หญิงชอบผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ปกติ ก็เลยสะกิดเขาว่าแกกลับมาเป็นผู้หญิงเถอะหรือเป็นผู้หญิงได้และไม่ควรจะชอบผู้หญิงด้วยกัน ซึ่งเอาจริงๆเรื่องชอบผู้หญิงหรือไม่ชอบผู้หญิงมองให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาได้แล้ว มันก็แค่ความชอบ เหมือนผู้หญิงชอบผู้ชายอะค่ะ เหมือนผู้ชายชอบผู้หญิง เป็นแค่คนหนึ่งชอบอีกคนหนึ่งแค่นั้นเลย แล้วการที่บอกว่าให้เขา turn กลับมาเนี่ยจากการที่ชอบผู้หญิง turn กลับมาชอบผู้ชายเธอเหมือนเป็นการบอกเขาว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่อะไรที่เป็นธรรมดา เหมือนเราเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้วต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเนี้ยนะซึ่งจริงๆการชอบผู้หญิงอ่ะมันไม่ใช่แค่เฟสหนึ่งที่เราจะรู้สึกชอบแล้ววันนึงเราจะ turn กลับมาเป็นเหมือนเดิม ความชอบอ่ะมันไม่ใช่การแค่เป็นระยะหนึ่งที่ต้องหายอ่ะมันไม่ใช่การที่เหมือนเราป่วยแล้วเราต้องหาย มันไม่ใช่ไม่สบายแล้วอยู่มาวันหนึ่งแล้วเราจะแบบดีขึ้นแล้วหาย มันไม่ใช่อ่ะ มันคือ sexual fluidity อ่ะเพื่อน สมมุติว่าคนนี้เคยชอบผู้ชายอยู่ แล้ววันหนึ่งเขาจะชอบผู้หญิงอ่ะ มันก็คือความลื่นไหลทางเพศอะค่ะ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ แล้วมันเป็นไปได้ แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ถ้าคนคนหนึ่งจะค้นพบตัวเองว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบผู้หญิง หรือวันข้างหน้า คนคนเดิมเนี่ยจะเปลี่ยนความรู้สึกใหม่แหละอาจจะชอบเพศหลากหลาย อาจจะชอบอะไรที่เป็นเรียนรู้กันไปอย่างเงี้ยค่ะ และคนเราสามารถที่จะเรียนรู้ตัวเองได้ตลอดชีวิตเลย ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะคะ ไม่ใช่ช่วงเฟสหนึ่งด้วยที่จะต้องมาเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันคือการเติบโต มันคือการเรียนรู้ มันคือตัวตนของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วประเด็นต่อมาที่อยากจะคุยกันหน่อย ก็คือเรื่องที่บอกว่าแกสวยเกินจะชอบผู้หญิงเฮ้อ จะชอบผู้หญิงอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเท่หรือหล่อแค่อย่างเดียว คือเราสามารถเป็นตัวของตัวเองแบบไหนก็ได้ เคยเห็นไหมผู้หญิงที่สวยทั้งคู่ก็คบกัน มันไม่ได้ปลอมค่ะ มันคือความรู้สึกจริงๆ แล้วก็มันไม่เห็นต้องแกล้งทำว่าเราต้องหล่อต้องเท่ต้องแมนถึงจะชอบผู้หญิงได้ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้สวยก็ได้ อย่างอีฟก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองสวยนะคะ บางที inner ข้างในอาจจะเป็นคนเท่ก็ได้ ไม่ใช่คนตลก นึกออกไหม อยากเลิกเป็นแล้วเหมือนกันคนตลกอะ อยากเป็นคนเท่เนาะ แต่บางทีแบบการแต่งตัวหรือการแสดงออกของเรา มันอาจจะไม่ได้เท่เหมือน standard ที่สังคมคาดหวังเอาไว้ หรือที่พี่คาดหวังเอาไว้ว่า พี่อาจจะอยากเห็นว่าเราเท่กว่านี้ หรือหล่อกว่านี้ ถึงจะแบบชอบผู้หญิงได้ แต่ก็ขอโทษด้วยละกัน <laughs> ไม่ขอโทษหรอก ก็อยากจะเป็นตัวเองอย่างนี้แหละ บางวันก็อยากแต่งบอย บางวันก็อยากแต่งหน้า ทำไมอะ <laughs> ก็แล้วแต่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ดีกว่าเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือว่าไอ้เรื่องความชอบหรือรสนิยมทางเพศเนี่ยว่าเขาจะชอบผู้หญิงด้วยกัน เขาจะชอบผู้ชายด้วยกัน ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะ เป็นเรื่องของเขา เรื่องของเขาเลยที่เขาจะตัดสินใจว่าเฮ้อเรารู้สึกอะไรเนี่ยตอนเนี้ยเราชอบใคร personal ค่ะ มันเป็นเรื่อง personal เพราะฉะนั้นตราบใดที่สิ่งที่เขาชอบ หรือสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้เดือดร้อนใครเลยอย่างเงี้ย ก็ขอให้เป็นเรื่องของเขาต่อไปเนาะ เราอาจจะไม่ต้องใส่ใจเขามากในส่วนนี้ เข้าใจเขาก็พอ แล้วก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ boundary ที่เป็นพื้นที่ของเราและเรื่องความชอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ